สวัสดี FC ที่รักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NewFairY นะคะ วันนี้มาพบกับเกม สามก๊กนะคะ เป็นเกมใหม่ค่ะ ชื่อว่า Samkok Reborn 3D นะคะ เป็นเกมที่กราฟิกสวยค่ะ วันนี้ FC ถามมาเยอะค่ะว่าควรเล่นก๊กไหนดีก๊กไหนโหด แล้วก็ชอบก๊กนี้ควรเล่นตัวละครตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่าเราเล่นเซิร์ฟนอกมาก่อนเนาะ แล้วเราก็เลยมีข้อมูลนิดหน่อยค่ะว่า ควรเล่นตัวละครตัวไหนดีของแต่ละก๊กเงี้ยค่ะ ตัวละครตัวไหนสามารถปั้นได้ยาวจนถึงเล่น จนถึงตัวทองมา แล้วก็เล่นคู่กับตัวทองได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีข้อมูลมาแนะนำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะก๊กแรกนะคะก๊กแรกนะคะคือก๊กวุยเนาะวุยก๊กนะคะ วุยก๊กตัวที่จะต้อง น่าเล่นค่ะ เราควรที่จะมีในทีมนะคะ ตัวแท้งตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ยืนคู่กับตัวละครหลักเราเลยเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะคาวทูค่ะ จะเป็นตัวแท้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวละครเกรด 16 นะคะ จะเป็นตัวแดงเนาะเกรด 16 ค่ะ ดีเลยนะคะ ตัวนี้จะโหดเลยค่ะ ยืนแท้งได้นานนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้โจหยินแทนได้ค่ะ โจหยินก็จะเป็นตัวละครสีแดงนะคะ เกรด 15 ค่ะ สามารถใช้ได้ยาวจนถึง คู่กับตัวทองได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ใช้คาวทูค่ะ เราก็ใช้โจหยินแทนได้นะคะ แล้วตัวที่2ค่ะ ตัวแม่ทัพนะคะคือโจโฉ ตัวนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะ ทีมวุยค่ะ ทีมวุยจะต้องมีตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องมีตัวนี้แล้วก็ปั้นให้สูงเลยนะคะ ให้ดาวเยอะๆค่ะ จะเป็นตัวแม่ทัพนะคะ ตัวนี้โหดมากเลยค่ะ จะเป็นตัวบัฟตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือสรุปเลยว่าถ้าเล่นวุยก๊กโจโฉต้องมีนะคะ ต้องมีโจโฉในทีมค่ะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ก็คือซุนฮกค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ควรที่จะมีนะคะ ซุนฮกก็จะเป็นที่จริงมันเป็นสาย sup เนาะ แต่ว่ามันโหดมากเลยนะคะ damage ก็แรงมากเลยค่ะ skill โหดนะคะ แล้วก็ skill น่ารักด้วยค่ะ จะปล่อยแมวสีดำๆออกมานะคะ ออกมาตีอย่างเงี้ยค่ะ ซุนฮกก็ต้องมีนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็คือเป็นตัว heal เนาะ ก็คือซัวเหยียมนะคะ ซัวเหยียมก็ต้องมีนะคะ เป็นตัว heal ค่ะ แล้วก็สามารถ heal แล้วบวกโกรธให้ ทีมได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ใช้ซัวเหงียมนะคะ ก็ใช้จางซุนหัวได้นะคะ จางซุนหัวเนี่ยค่ะ ใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือกุยแก จะเป็น จะเป็นนักเวทนะคะ จะเป็นนักเวทแล้วก็ฟอสหมู่เงี้ยค่ะ จะตีแถวกลางนะคะ ตัวนี้ก็โอเคค่ะ จะเป็นเวทบวกด้วยแบบ บวกฟอสอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะใช้ ถ้าไม่มีกุยแกก็ใช้เอี่ยนสีแทนก็ได้นะคะ สรุปแล้วก็คือ 1 คาวทูเนาะหรือว่าโจหยินค่ะ 2 ซุนฮกค่ะ 3 โจโฉค่ะ 4 ก็คือตัวฮิวเนาะก็คือซัวเหยี่ยมหรือว่าจางซุนฮัวนะคะ แล้ว 5 ก็คือกุยแกค่ะ เล่นประมาณนี้ค่ะ เล่นได้ยาวเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าตัวทองมา เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกทีนึงนะคะ ว่าควรเอาตัวไหนออก แล้วก็ควรเอาตัวทองมาใส่ตัวไหนแทนนะคะ โอเค ไปต่อกันนะคะก๊กที่ 2 ก็คือจ๊กก๊กค่ะ จ๊กก๊กนะคะ ถ้า จะเล่นตัวแทงก็เป็นเตียวหุยได้นะคะ สามารถยืนคู่กับ ตัวละครหลักเราเลยค่ะ ไม่งั้นนะคะก็ใช้ กวนอูได้นะคะ กวนอูก็โหดมากค่ะ กวนอูนะคะ แล้วตัวที่ต้องมีเลยนะคะ ในทีมจ๊กเนาะก็คือเล่าปี่นะคะ
ปกครองร่วมกับประชาชน
เล่าปี่จะเป็นตัวฮิลที่โหดมากๆเลยค่ะสำหรับจ๊กก๊กนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ มาเลี้ยงแทนได้ค่ะ เป็นเกรด 15 เหมือนกันค่ะ เล่าปี่ก็เกรด 15 นะคะ แต่ว่าฮิวดีมากเลยค่ะ จ๊กก๊กต้องมีตัวนี้ไว้ฮิวนะคะ ก็คือเล่าปี่เนาะ แล้วเกรด 16 แบบที่บอกตะกี้เนาะ ก็คือตัวแท้งก็คือเตียวฮุย หรือว่า เอากวนอูมายืนคู่กับ ตัวหลักเราก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกรด 16 นะคะ แล้วก็ตัวเวทที่ต้องมีในทีมนะคะ ก็คือบังทองค่ะ บังทอง skill โหดมากเลยนะคะ จะมีเรียกนกมาช่วยค่ะ เป็นนกสีแดงๆเนาะมาช่วยยิงค่ะ แล้วก็ปล่อยลูกบอลไฟนะคะ อันใหญ่ๆ แล้วก็กลิ้งไป แล้วก็ผลักศัตรูออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสายเวทที่แรงค่ะสำหรับจ๊กก๊กนะคะ หรือว่าใช้ VC แทนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีบังทองนะคะ VC ก็โหดมากค่ะ skill โหดจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นสาย summon นะคะเสก summon ออกมาช่วยแล้วก็เป็นปืนใหญ่ยิงอะค่ะ แรงมากๆค่ะ การันตีเลยค่ะ ตัว VC นี้ก็น่าเล่นนะคะ เป็นเกรด 15 แต่ว่า ยิงเวทได้แรงมากค่ะ เวลาจบเกมนะคะ เนี่ยค่ะ VC เนี่ยจะขึ้นเป็นแบบว่า damage แรงสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะประมาณนั้นเลย บังทองก็จะเป็นเกรด 16 นะคะ แล้วก็มีตัวไหนอีกเอ่ยเนี่ยค่ะ แล้วก็ลูกของกวนอูเนาะกวนอินผิงเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่าเล่นนะคะ จะเป็นสายแบบนักฆ่าเหมือนสายธนู แต่ว่าตัวนี้จะพุ่งไปข้างหลังค่ะ แล้วก็จะตีตัวหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่น แบบนั้นมันคือตีข้างหน้าหมดเนาะ แต่ว่าบางทองนี่มันลูกบอลมันสามารถตีไปถึงข้างหลังได้นะคะ มันจะผลักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ สรุปนะคะก๊กจกก็คือ เจียวฮุยค่ะ หรือว่ากวนอูนะคะ2ตัวนี้นะคะ ตัวไหนก็ได้เนาะแล้วก็ตัวที่ต้องมีค่ะ ตัวที่2เล่าปี่นะคะ ตัวที่3คือบังทองค่ะ ตัวที่4ก็คือ อุยซีนะคะ ตัวที่5ก็คือกวนอิงผิงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก๊กจกก็โหดนะคะ เดี๋ยวตัวทองมาก็โหดมากเลยค่ะ มีพวกจูล่งอะไรอย่างนี้มาเนาะต่อไปเป็นง่อก๊กนะคะง่อก๊กนะคะ ตัวละครที่ต้องมีเนาะก็คือ1กำเหลงนะคะ กำเหลงสามารถเอาไปยืนคู่กับ ตัวละครหลักเราได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้กำเหลงนะคะ เราก็สามารถใช้ ซุนเกียนก็ได้ค่ะ หรือว่าซิวไท่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะฮิวเป็นวงๆค่ะฮิวทั้งหมดเลยนะคะ ใครอยู่ในวงก็จะฮิวให้หมดเลยค่ะซุนเกียน ซุนเกียนก็จะเป็นประมาณตัวแทงนะคะ ตัวนี้ก็ดีค่ะ ถ้าไม่ใช้กำเหลงนะคะ เกรด16เนาะ เราก็สามารถใช้เกรด15ก็คือตัวนี้ได้นะคะ ซุนเกียนค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะ ตัวที่2นะคะ ต้องมีเลยนะคะ ก็คือซุนกวนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม่ทัพนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบัฟตัวอะไรอย่างนี้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้ดีนะคะ ซุนกวนค่ะ ต้องมีเลยค่ะ ตัวที่3นะคะ ก็คือลกซุ่นนะคะ ลกซุ่นจะเป็นตัวเวทนะคะ เป็น damage เวทที่แรงมากเลยค่ะ ยิงศัตรูตรงข้างหลังนะคะ แล้วก็สามารถติดไฟได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเกรด16นะคะ ตัวที่ต้องมีเลยค่ะสำหรับก๊กง่อนะคะ ก็คือเสี่ยวเกี้ยวค่ะ เสี่ยวเกี้ยวจะเป็นสาย heal สาย support นะคะ ที่ heal ดีมากค่ะ แล้วก็ บวกพลังโจมตีเวทให้ทีมนะคะ แล้วก็ skill สุดท้ายก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ สายพลังโจมตีกายภาพได้ค่ะ ซึ่งเราควรจะเล่น ไทซูโจ้นะคะ อีกตัวหนึ่งเนาะ ไทซูโจ้นะคะ หรือว่าเล่นตัวนี้แทนก็ได้ค่ะ ซุนฮูหยินค่ะ สามารถแทนไทซูจู้ได้นะคะ ซุนฮูหยินก็ skill แรงมากเลยนะคะ ตัวละครน่ารักด้วยค่ะ เพราะว่าไอ เสี่ยวเกี้ยวนะคะ มันก็จะโยงอะค่ะ มันจะมีเชือกสีแดงๆโยงไปให้ตัวที่มันมี skill พลังโจมตีกายภาพแรงสุดอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราตีแรงขึ้น จะทำให้ตัวนี้ค่ะซุนฮูหยินหรือว่าไทซูจู้ค่ะ ตีแรงขึ้นนะคะ
ต่อให้จะลำบาก
แล้วตัวเวทที่ต้องมีเนาะก็คือลกซุนนะคะ แล้วก็ไต้เกี้ยวก็ได้ค่ะ สามารถใช้ไต้เกี้ยวแทนได้นะคะ ถ้าใครไม่มีลกซุนก็ใช้ไต้เกี้ยวแทนได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะก็คือสรุปนะคะ ตัวที่ต้องมีสำหรับก๊กง่อนนะคะ 1 ก็คือกำเหลงค่ะ หรือว่าซุนเกียนก็ได้นะคะ ตัวที่2ค่ะก็คือ เสี่ยวเกี้ยวนะคะ ต้องมีนะคะ เสี่ยวเกี้ยว ตัวที่3ก็คือซุนกวนค่ะ ต้องมีค่ะ ตัวที่4ก็คือ ลกซุนนะคะ ลกซุน skill แรงค่ะ เป็นเวทเนาะ หรือว่าใช้ ไต้เกี้ยวแทนได้ค่ะ ตัวที่5ก็คือไทซูจู้นะคะ หรือว่าใช้ซุนฮูหยินแทนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อก๊กสุดท้ายกันนะคะ ชื่อว่าก๊กฮั่นค่ะ ฮั่นก๊กนะคะ ตัวละครตัวแรกที่ต้องใช้ค่ะ ที่น่าใช้แล้วก็ต้องใช้เลยค่ะ ส่วนมากก็จะใช้ เตียวเซียนนะคะ เตียวเซียนก็ skill แรงนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูตีกันเองได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนศัตรู ตีกันแย่งเตียวเซียนประมาณนี้ค่ะ ใช่จะเป็น skill ทำให้ศัตรูตีกันเองในระยะเวลาสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสายเวทนะคะ แล้วก็ตัวที่2ต้องมีนะคะ ก็คือสายฮิวเนาะ ก็คือฮัวโตค่ะ ฮัวโตจะฮิวแรงมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีฮัวโตเราสามารถใช้ ตันกงก็ได้นะคะ ใช้ตันกงก็ได้ค่ะ ก็เป็นสาย sup เหมือนกัน ฟื้นฟูเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ฮัวโตจะดีกว่านะคะ ก็คือเตียวเซียนเนาะ ค่ะ เตียวเซียนค่ะ เกรด16นะคะ แล้วก็ฮัวโตค่ะ เกรด16นะคะ ที่ต้องใช้เนาะ แล้วก็โลติสเนี่ยค่ะ โลติสนี่ก็ดีนะคะ ก็เป็นเกรด16ค่ะ จะเป็นแม่ทัพนะคะ แต่ว่า skill แรงมากเลยค่ะ skill นี้ จะโดนทุกตัวเลยนะคะ skill ล่มค่ะ จะฉีดทุกตัวเลยค่ะ skill แรงมากค่ะ แล้วก็ตัวที่ต้องมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ ตังโต๊ะค่ะ เอาไว้เป็นตัวยืนก็ได้นะคะ จะเป็นตัวแทงเนาะ เอาไว้ยืนคู่กับแม่ทัพของเราก็ได้ค่ะ ตังโต๊ะก็สามารถ heal ตัวเองได้ใน skill ulti นะคะ เลือดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้นะคะ ลี่หลินฉีค่ะ ลี่หลินฉี หรือว่าใช้เป็นอ้วนเซี่ยวก็ได้นะคะ อ้วนเซี่ยวก็เป็นแม่ทัพค่ะ จะเป็นปล่อย skill ธนูเป็นวงๆค่ะ โดนเยอะเหมือนกันนะคะ หลายตัวค่ะ ไม่งั้นก็ใช้ลี่หลินฉีก็ได้ค่ะ ลี่หลินฉีก็จะพุ่งไปข้างหลังนะคะ ไปตีศัตรูแถวหลังนะคะ ตัวนี้ก็โหดนะคะ โอเค สรุปเลยก็คือถ้าใครจะเล่น ก๊กฮั่นก๊กนะคะ ก็ต้องมี 1 เตียวเซียนนะคะ 2 หัวโตค่ะ 3 โลติดค่ะ 4 ตั๋งโต๊ะนะคะ แล้วก็ 5 อ้วนเซี่ยว หรือว่าลี่เหลียนฉีก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ มีตัวละครที่น่าเล่นแล้วก็ของแต่ละก๊กค่ะมาแนะนำให้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำต่อว่าตัวทอง ของแต่ละก๊กตัวไหนจะเข้ามาบ้างแล้วก็ควรจะเล่นตัวไหน แล้วก็ควรจะเอาตัวทองไปลงแทนตัวไหนประมาณนี้นะคะ เป็นเกมที่สนุกมากค่ะการันตีเลยนะคะเดี๋ยวมีสงครามตีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ โอเค ยังไงก็ ฝากนะคะ FC ทุกคนเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งนะคะกดทุกอย่างเลยเนาะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่อง NewFairY ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณ FC มากๆนะคะขอบคุณค่ะขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วก็ เล่นเกมให้โหดเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ